ถ้า bet เยอะได้ไปแล้วนะเมื่อกี้3 scatter แล้วด้วย เอา เข้า spin แล้ว มาครับผมโอ้โห สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในเกม Way of the Qilin นะครับผมก็ ช่วงนี้หิวเงินนะหิวเงินนะครับผม ขอวอร์มก่อน50ครั้ง แบบโทโบตามสูตร มาหาดอกแรกเคไม่มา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  แม่เคมาแล้วจนได้ มาเคอีกแล้วเฮ้ย วันนี้เว้ย วันนี้เว้ยเคมันเอาเว้ยวันนี้ กระดิ่ง เคอีกแล้วเค3รอบแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เค เค4 เค4รอบแล้วแล้วก็วายมาดอกนี้ วายมาอีกแล้ว โอ้โหจะ8 บาท ต้องบอกว่า bet น้อยไปนิดนึงนะครับผม ถ้า bet เยอะได้ไปแล้วนะเมื่อกี้3 scatter แล้วด้วย เอา เข้า spin แล้ว มาครับผมโอ้โห เท่าไหร่12คูณ2เริ่ม ก็บอกแล้วว่าช่วงนี้มันเหี่ยวเงิน เฮ้ย10มา คิวมาก่อนเลย10ก็ตามมา อ้าว เจโอ้โหผักกาดพร้อมไว นะครับผมเลย9ครั้งตอนนี้อยู่ที่คูณ5แล้วด้วย10เอาเฮ้ย ทำไมอ่ะ เคมาอีกแล้วครับผม โอ้โหดอกนี้โอ้โหถ้ามีวายนะอ๋อค้างเลยค้างเลยยีค้างเลย <laughs> What the fuck ค้างเลยนะครับผมคิวมา โอ้ยทุกคนมันน้อยจังวะ โอ้วายมาแล้ว เจอย่างเงี้ย1 สปีดนะเว้ยเป็นเจอยู่ โอ้ย ผักกาด โอ้ย สปินมาหน่อยเฮ้ย คูณ15แล้ว ก็ถือว่ายังได้อยู่ โอเคโอ้น้อยชิบหาย นะครับผมอุตส่าห์ดีใจแต่ว่า300กับ10 บาทยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วอะกำไรแล้วนะ แต่ทีเนี้ยอ่ะไปต่อ นะครับ หูยเมื่อกี้เสียดายมากมีทั้งกบมีกบแดงมีวายด้วย โอ้โหวายมาอีกแล้วโอ้โหแล้วทำไมทีอย่างนี้วายมันมาเยอะจังวะ ฮะเจ3ตัวมันก็แตกเหรอ อุ้ยโอ้โห3 scatter นะเมื่อกี้ อ๋อ10สวย คือผักกาดไม่ให้เยอะจริง มาครับผม ไม่เคยได้กบเลยอยากได้กบอ่ะ โอ้โหเต็มหน้ากระดาน เชี่ย2วาย สวย โอ้โห62 บาทครับผม โอ้โหผักกาดเรียงขนาดนี้โอ้โหกบเรียงขนาดนี้ เหลือยอด แม่ อ่ะหมดแล้ว โอเคอุ้ยกำไรนะ กำไรแล้วนะ มันก็ต้องลุย scatter มันก็ต้องเข้า spin โอ้โหคูณหนึ่งทุกอันกูอยากเลิกเลย โอ้โหกูอยากเลิกเลย คืออารมณ์มันประมาณว่าแบบพอเข้าโบนัสข้างนอกอะข้างในมันจะแตกดีป่าวะ เดี๋ยวมาดูดิตามติดชีวิตคิวเลนดิ โอ้ยคิวเรียงขนาดนี้ มาครับตัวคูณมาไม่พัก แต่ว่ามันได้น้อยอยู่อ่ะ มันได้น้อยอยู่อ่ะ โอเค โอ้โหคูณ16แล้วครับต่อจากนี้ อีก4สปิน ต่อจากนี้ โอ้โหทุกคน โอ้คิวเลนอ โอเค ยังมาอยู่ไหม ขอบคุณนะ โอ้โห มันต้องย้ำแหละ มันต้องย้ำแหละ หาย8คูณ3ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้หรอวะ มาดอกแรกมีไว้แต่ว่าไม่มีตัวคูณวายมาอีกแล้ว ตัวคูณน้อยจัดเลย คูณเท่าไหร่คูณ10แล้วครับ คือเกมนี้มันเฟียวแม่งให้คูณทีละ3อะแต่ว่า ขอแค่แตกอะ ขอแค่แตกอะนะขอแค่แตกอะสปินมา ขอแค่แตกอ่ะ คิว13สวย เคเรียงขนาดนี้ แล้วมึงไม่แตกได้ไงมึงบอกว่ามีหมื่นกว่า รูปแบบในการแตกแต่เมื่อกี้ไม่แตกคืออะไรโง่ๆเลยเมื่อกี้ เอ้ยมันได้อย่างนี้ดูวะ มาอีก โอ้โหพอกูหัวร้อนเท่านั้นแหละ จบชีวิต รัวรัวไม่หมดไม่เลิก โอ้โหกูหนึ่งอีกแล้วกูยังจะบ้าตาย73อีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้83กูยังขาดทุนเลยมาครับผมโอ้แต่มันไม่มีตัวคูณ มันไม่มีตัวคูณเมื่อกี้เสียดายมาก ถ้าแม่งมาอยู่ที่คูณ20แล้วเมื่อกี้แตกนะ โอ้โหกูโคตรเลิฟมึงเลยวะ50 สตางค์ จะหมดอยู่แล้วสปินกลัวจะหมดอยู่แล้ว มาครับ42มาคิวมา60กระดิ่ง3ตัว โอเคตามนั้นละ อุ้มมดคำสิว่าวแล้วนี่ งานด่วนงานด่วน1122 8คูณ3โอ้9 9คูณ2สปินมาด้วย โอเคถือว่าหมุนฟรีได้15 บาท 50 สตังค์ น้อยไหมเบ็ดกูน้อยเกินไป ผักกาด มาครับ J K พูดผิด K มา วันนี้มันไม่ใช่วันของกูจริงๆหรอวะ นะครับวันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงๆหรอวะ ทุกคน ไม่ใช่วันของผมจริงๆวะเดี๋ยวต้องซื้ออีกครั้งหนึ่งถ้าไม่แตกผมต้องเลิกแล้วเพราะว่าแบบเดี๋ยวหายหมดแต่ทุนหายหมด นะฮะเดี๋ยวทุนหายหมด วายไม่มาเลย อุ้ยมาแล้ว มา โอ้โหมาแค่นี้เหรอขอหวดหวดกว่านี้ดิ โอเคได้สปิน คือตอนนี้แม่งคูณโคตรเยอะอะ กูขอแค่แตก บอกไม่ต้องแตกเยอะแตกทีละ10-20 บาทก็ได้แต่ขอรัวๆ last free spin โอ้โห last ทีไรกูเจ๊งทุกทีเลย นะผมทุกท่าน โอเค1122โอเค93นี่คือเยอะสุดล้านครั้ง นี่คือเยอะสุด เอา โอ้50 สตางค์แตกมาทำไม กุมขมับเลยได้เลิก ได้เลิก ได้เลิกกูพูดแค่นี้แหละ โอ้โหอีต้าเอ้ย free spin ไม่มาเลยโอ้บาทเดียวมึงเอามาทำไมบาทเดียว โอ้จะหลุด นะต้องเข้าใจอารมณ์เกมด้วย เชื่อ กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวกับมึงแล้วดอกสุดท้ายมา5 scatter โอ้คูณหนึ่งถูกอัน ไอ้เหี้ย มึงเริ่มจากคูณ4แต่ว่ามึงให้กูคูณ1เนี่ยนะ ทุกคนทุกคน เราต้องลุ้นไปด้วยกัน เราต้องลุ้นไปด้วยกัน เราต้องลุ้นไปด้วยกัน2วาย อุ้ยไอ้เหี้ยมา โอ้โหก็เท่านั้นน่ะคือมันยังไม่เยอะพอแต่ mega win ก็ถือว่าได้อยู่ โอ้โหทุกคน spin มา โอ้ยลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย โอ้โหเจ๋ง โอ้โหเจ๋ง โอ้เจ๋งทุกคน ลัด โอ้โหครั้งสุดท้ายขาดทุนอีกแล้ว โอ้ โอ้โหถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ ไม่ประสบความสำเร็จนะทุกคน โอ้เสียใจน้ำตาจะไหลไปเลยอ่ะ คือเปิดมาดีหลายรอบแล้วแต่ไม่เป็นไรนะผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมคิดว่าดวงวันนี้ผมไม่ดีเดี๋ยวไปทำบุญก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน เป็นวันพรุ่งนี้นะผมวันนี้ขอตัวไปทำบุญก่อนนะทุกท่าน นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม Subscribe กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้เสี่ยโบ้ เดี๋ยวลิงก์ที่ผมเล่นอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะผมก็สำหรับวันนี้เสี่ยโบ้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ